ว้ายหมามาจากไหน เอามันมาจากไหนนี่ โอ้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 วิ่งไปวิ่งไปเอาแล้วก็ป่าบเข้าไปฉันไม่สน เออฉัน อุ้ยได้ buff วิ่งเร็วสองได้ buff วิ่งเร็วสองครั้ง ฉันมองไม่เห็น trap วิ่งไปเลยแล้วกัน โอ้ยไม่มี โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ในเกม กำลังว่าจะพูดว่าไอเดน Dead by Daylight นะฮะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาลองเล่น perk ที่มีชื่อว่าศิลปะการละครนะ ซึ่ง perk นี้เนี่ยเวลาเรากดมันจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น 25% โอ้ย เป็นเวลา 2 วิ แล้วก็ได้รับ เอฟเฟกต์ด้านบวกด้านลบ ซึ่งมันจะสุ่มมาให้นะ ซึ่งตอนนี้ ตัวอะไรวะ ไอ hillbilly อ๋อไอเลื่อยสวัสดีค่ะ โอ้ย โดนเลื่อย เดี๋ยวทำให้ดูสักหนึ่งรอบนะฮะ โอ้ย ไม่ใช่มันจะมาแล้ว โอ้ พระสงฆ์ เออ เนี่ยค่ะ พอเรากดไปแล้วมันจะสุ่มสถานะมา ซึ่งตอนนี้เราได้ ปอดกำบัง เหี้ยเปิดเกมมาก็คือตายไวมาก มันอะไรกันนี่กับเกมนี้ ฉันก็ว่าฉันเอาให้ผีมันเกิดไกลๆอยู่นะ heal หน่อย heal please ไม่ได้เล่นนานก็ฝีมือจะ drop ๆหน่อยนะฮะ drop เย็ดเย็ด โอ้โห ฮิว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 เร็ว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 มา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 อ๋อมามามาเออ นั่นแหละ เออ นั่นแหละ ใครจะไปช่วย อ๋อ มีคนไปช่วยละ ขอปั่นไฟนี่ไง ว้ายหมามาจากไหน เอามันมาจากไหนนี่ โอ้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 วิ่งไปวิ่งไป แล้วก็ป่าบเข้าไปฉันไม่สน เออ ฉัน อุ๊ย ได้ buff วิ่งเร็วสองได้ buff วิ่งเร็วสองครั้ง อย่านะ อย่านะ กวนนะ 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 นี่ไง นี่ไง ติดแมสไปปิด เฮ้ย ไม้ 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 โอ้ pallet I love you my honey มายัง มาแล้ว วนดิ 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 เออ เดี๋ยว โอ้ย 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 หมา ต้องฉีกไปที่อื่นแล้ว เออ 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 วนต่อ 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 ถีบไม้แล้วกูก็หนีต่อ หนีต่อ หนีต่อ สวัสดีค่ะ เอด้า สวัสดีค่ะ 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 วาย มึงหักแบบเร็วมาก โอ้ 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 เออ ไม้อยู่ข้างหน้า ไม้อยู่ข้างหน้า เอด้าช่วยหน่อย เลื่อนมาปะ มันไม่ยินเสียงเลยหรือเปล่าวะ หมามาก ตาย วาย เอด้า โอ้ย มี balance เอ้ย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  ลืมบอกนะ perk นี้ว่าให้หมา โอเค ไม่มา คือ perk นี้มันจะใช้ตอนเจ็บไม่ได้นะครับ นั่นแหละ สวัสดีค่ะ healing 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 ผี วิ่งไปไหนพี่ วิ่งไปหาเครื่องปั่นไฟตี เอา heal หน่อย หมาแล้วมันรู้มันมี perk นั้นเหรอ โอ้ย ใครจะไปช่วยดี อ๋อ มีคนไปช่วย เฮ้ย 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 หมา โอ้ทีโพส <laughs> ทีโพส ตาที่สองค่ะ ตาเมื่อกี้ก็สั้นมากนะคะ มาค่ะ โอ้ยกันเครื่อง เมื่อกี้คือแบบเฮลบิลลี่คือมันเลื่อยมาตอนไหนไม่รู้ฉันไม่ได้ยินนะ อาจจะเป็นเพราะไม่ได้ใส่หูฟังสองข้าง เนาะ ไม่มีใครไปช่วย มีใครปะ มีใครไปช่วยไหม ไม่มีฉันไปเองก็ได้ เออ มันแคบ แมปมันแคบอ่ะ มันเดินแป๊บเดียวถึงกันเลย แล้วทำไมหล่อนไม่ไปช่วยอ่ะ โอเค ขอบคุณที่เฝ้าค่ะ หนูปลดออกจากขอไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เซอร์ไพรส์ค่ะ เอ้ย กูจะติดแท็บอีกป่ะเนาะ บ๊ายบายค่ะ โอเค ไม่มีแท็บ แต่ตรงนี้อาจจะมี ไม่มี โอเค หมามัน เอ้า ไม่ตาม โอเค โอ้ย เข้าใจดี เข้าใจดีมาก เขาคงไม่รู้ว่ามันแบบเฝ้าแล้วมันจะหลุดออกจากตะขอมั้ง ว้าย ตามมา มา ยิ่งไม่เห็น โอ้ย ภาพมันยิ่งมัวๆด้วย โอเค ไม่น่าตาม โอ้ย มีแท็บ เดี๋ยวไปช่วยก่อน โอ้ย แสดงว่าเฝ้าเลยนี่ เฝ้ารอบบ้านเลยครับ เขาน่าจะหลุดเองได้นะ หลุดเองได้ป่ะพี่ ฉันมองไม่เห็นแท็บ วิ่งไปเลยแล้วกัน โอ้ย ไม่มี เอาหมากูมองไม่เห็น เอาก็ว่ากูมองไม่เห็น เอาหลุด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 ฉันไม่มีอะดรีนาลีนค่ะ มันไม่ใช่เดด เออ ไม่ใช่ไอเดนค่ะ เออ เกิดการขีดคู่ อุ้ยอุ้ยพี่ พี่ พี่ ความหวังหมู่บ้าน ความหวังหมู่บ้าน ความหวังของฉันเอง กูขอเก็บแม่ง ว้าย หมามาก โอ้ย มันยืนตันทางอะ healing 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 เร็วเร็ว healing healing ไม่น่าทัน ไม่น่าทัน เอ้า ทันได้ไงวะ อ๋อ เตรียมรับมือ เขามี perk เขามีของดี อ๋อ กูลืมไปว่าไม่มีปาดเปรี้ยว จะตามมานะ แล้วทางออก อ๋อ นี่ไง ใช่ไหมวะ ใช่จริงด้วย เอ้า โดน เฮ้ย เขาดีว่ะ เขามี perk ว่ะ เขามีของดี พี่มาเร็ว มาเร็ว มา healing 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 เอา ไม่ฮิวเหรอ พี่ไปไหนอะ ไม่ช่วยพี่ ไม่ช่วยเขาเหรอ อ๋อ มาฮิวตรงนี้ ฉันว่านะ มันน่าจะวางแถบไว้สัก3อัน 3-4 อัน ฉันมองไม่เห็น ขนาดเพ่งแล้วก็ยังไม่เห็นนะ ต้องดูดีๆอะ โอ้ย นี่ไง ตรงนี้มี หมา มีตรงนี้มีอ่ะ เนี่ย ตรงนี้มี อย่าติดปอกกำบัง โอเค โอเค กูตาย ลีฟบล็อกมี โอ้ย มันเช็ดเลือดไว้ โอ้ย โอ้ย ลุกได้ไหม โอ้ย ลุกไม่ได้ เอา ลุกได้ แล้วไม่ลุกอ่ะ โอ้ย ฉันควรรู้สึกเสียใจ จบเรื่องราวดีๆเวอร์